สวัสดีครับ มีนักข่าวช่องหนึ่งนะครับ แกรายงานข่าวพาดพิงถึงคนที่มีเชื้อสายเป็นชาวไทยใหญ่นะครับ ประมาณว่าคนที่ไปประท้วงต่อรัฐบาลอะไรที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ล้วนแล้วแต่มีเชื้อสาย มีบรรพบุรุษที่ไม่ใช่ไทยแท้นะฮะ แล้วหนึ่งในนั้นก็มีเชื้อสายที่เป็นชาวไทยใหญ่ด้วย ซึ่งผมบอกตรงนี้เลยนะครับ ชาวไทยใหญ่เรานะครับ เราทั้งที่เป็นคนไทยแล้วและทั้งที่ยังไม่เป็นคนไทยนะครับ ที่อยู่ในประเทศนี้ ประเทศไทยนี้ เรารักแผ่นดินไทยครับ เรารักพระเจ้าอยู่หัวครับ แค่นี้ครับ ไม่เคยคิดคดทรยศต่อผืนแผ่นดินนี้ แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ